งานประกวดนางโชว์นานาชาตินั่นเหรอครับ
ใช่ครับ ผมจะส่งของวันนั้น อ๋อ วันนั้นผมไม่อยากเห็นตำรวจแม้แต่คนเดียวไปป้วนเปี้ยนในงานคงไม่ยากไปสำหรับท่านนายกใช่ไหมครับ
มันก็ยากเหมือนกันนะครับ กว่าจะ คุยงานคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้ มันก็จะยากนิดนึง
ถ้างานนี้ผ่าน ผมมีงบให้ท่านตามที่ท่านต้องการเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ยากเลยครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
เอาของมา
เงินน่ะ
มานั่งสังเคราะห์แสงอะไรตรงนี้ไม่ทราบยะ
มานั่ง ก็นั่งเล่นๆเพลินๆนะป้าข้างในมันน่าเบื่อ จะซ้อมต่อแล้วใช่ไหม
เคสจะสตรอเบอรี่ใส่ป้าเหรอ
รู้มากอะระวังจะโดนนะป้า
ขนาดนี้แล้วป้าไม่เป็นไรหรอก มานี่มา อาการมันเป็นยังไงไหนเล่าให้หมอฟังสิ
ทำไมทุกอย่างมันถึงได้แบบ ได้ผิดเพี้ยนไปจากที่คิดไว้หมดเลยอะ นอกจากจะช่วยนาเดียไม่ได้แล้วทุกคนยังต้องมาลำบากเพราะหนูอีก ลุงนี่อยู่เฉยๆไม่ดีกว่าหรอ นาเดียก็จะได้หนีไปเงียบๆพี่ลูซี่ก็ไม่ต้องโดนไล่ออกแบบนี้และที่สำคัญคือฉันก็จะได้ไม่ต้องมารบกวนป้าเป็นภาระป้าอยู่ตั้งหลายเดือนอะ
ฟังนะหนู สิ่งแรก หนูไม่ได้เป็นภาระป้า หนูมาอยู่เป็นเพื่อนป้าด้วยดีด้วยซ้ำสอง หนูควบคุม action คนอื่นไม่ได้ ยังไงสุดท้ายแล้วอ่ะอีนาเดียก็ต้องกลับมาเอาหลักฐานของมัน ส่วนลูซี่มันก็ทำตัวของมันเองไม่ใช่ความผิดอะไรของหล่อนเข้าใจไหม ต้องคิดมาก
เพราะฉะนั้นผมตัดสินใจให้นางเอกของเราอยู่ประจำที่คณะ
ฉันไล่แกออก
ส่วนตัวแทนปีนี้นั่นก็คือหนูนา
จูเลีย เดชา อีหนูนา
ปันปัน จะให้มาลองชุดอะไรแต่วันวะเนี่ย
ผมเตรียมบัตร VIP ไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เผื่อท่านอยากจะดูโชว์คืนนี้
รู้ใจผมจริงๆเลยนะครับเสี่ยเนี่ย
เอาแพตตี้
นี่มันวันอะไรวะเนี่ย สวัสดีค่ะเสียเจอกันแต่เช้าเลยนะ เอ้า ท่านนายก
แหม เรียกซะเต็มยศเชียร์ผมเคยบอกแล้วไงว่าให้เรียกชื่อ
ค่ะ
รู้จักกันด้วยเหรอ
ทำไมจะไม่รู้จักล่ะครับเราเคยคุยกันตอนถ่ายรูปหลังโชว์
ใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วนี้แต่งตัวเต็มขึ้นโชว์เหรอจ๊ะ
อ๋อพอดีเขาแก้ชุดนิดหน่อยเลยต้องเอาออกมาลอง
สวยสมเป็นนางโชว์แมมโบ้เลยนะ
ว้าย
คนนี้ของผม
ว่า อดเลยผมเสียจองซะละ
แพตตี้เดี๋ยวเสียไปส่งที่ห้องแต่งตัวนะ ผมส่งแค่นี้นะครับ
กูเจอเป้าหมายใหม่น่าจะใช้งัดกับเดชาได้
อ้าวทุกคนเข้าเทฮะเข้าเททุกคน
เข้าที่เข้าที่เข้าที่ไปแล้วไปแล้ว
เผื่อใครยังไม่รู้ ลูซี่โดนไล่ออกไปเมื่อคืน หลังจากที่มีปากเสียงกับเจ๊จูเลีย
ใครไม่รู้บ้างยะซีนใหญ่รัชดาลัยขนาดเนี้ย
ทุกคนดูไว้เป็นตัวอย่างนะฮะ โดยเฉพาะพวกตัวแม่ ดีว่าทั้งหลาย ถ้าไม่เชื่อฟัง อีโก้สูง ถ้าเห็น โดนหมด อีแพตตี้ เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรฮะ
ใครไม่แปรงฟันปากเหม็นหมด
ไอ้บ้าของมันเนี่ย
ถ้าจะเล่นโทรศัพท์ตอนประชุมออกไปข้างนอกเลยฮะ
เชิญเองนะ
แพท มันไปจริงฮะ
ว่ามาเลยพี่แผนพี่คือยังไงนะ
คือปัญหาของเราคือเราไม่มีกำลังคนเข้าไปยึดเงินในเดชามันใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่ และยิ่งตอนนี้นะหน่วยเราถูกสั่งห้ามให้ยุ่งกับเดชา ผมคิดว่าถูกกดดันมาจากติงลี่แน่เลย
นี่แหละคือเป้าหมายของกู กูมีแผนที่จะทำให้ติงลี่ถอนคำสั่งนั้น
แผนอะไรวะพี่
<laughs> ไอ้ตนุเอ็งรู้จักแพทริเชียน้อยไป
จะแต่งอะไรนักหนาสวยแล้วนะพอแล้ว
ฉันมีนัดกับเพื่อนนิดหน่อยอะ
นี่มันอาการนัดผู้ชายมาไว้ชัดๆเลยนะเนี่ย
ถามจริง
โอ้ยรอนานไหมคะ
ทำไมอีแพทมันต้องโกหกฉันด้วยอ่ะใครใช้ให้แกมาห่วงมาแคร์มาดูแลอะไรขนาดนี้วะทำคนอื่นก็สับสนอ่ะมันสะใจมากป่ะ
ฉันก็สับสนตัวเองไม่แพ้เธอหรอก
ฉันคิดว่าฉันชอบมันเขาจริงๆแล้วอ่ะป้า
ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เจอกับเธอคนนี้ ไม่คิดไม่หวังไม่เคยได้สนใจ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่ทำให้เราต้องเจอ แต่เพ้อแป๊บเดียวก็มีเธอทั้งใจ ไม่รู้เลยว่าเป็นไปได้ไงที่เธอเข้ามาในหัวใจ ที่รู้แน่นอนและฉันมั่นใจ คือตอนนี้ Oh, I'm falling for you. I'm falling for you.